มันไม่มีพื้นที่แห่งการถอย ไม่มีพื้นที่ของการอ่อนแออีกต่อไปใช่ไหมครับพี่น้องครับ ไม่เหมือนไอ้พวกนั้น ไอ้พวกขี้ขลาดที่เดินทางกลับมาก่อนเดินทางกลับมานี่เตะกระสอบทราย ว่ายน้ำโชว์ยกดัมเบลโชว์กลับมาเมืองไทยมึงป่วยติดเตียงทันที ใจมันต่างกันใจมันต่างกัน ถ้าพูดภาษาหนังจีนเขาบอกว่าระหว่างลายเสือกับลายหมามันมีความแตกต่างกัน มันเหมือนเวลามองเงามันอาจจะคล้ายกันเพราะมันเห็นแต่เงา แต่พอดูลายเสือกับหมามันมีความแตกต่างกัน มันอยู่ที่เลือกจะเป็นเสือหรือเลือกจะเป็นหมา ป่วยติดเตียงบ้าอะไร พอออกจากโรงพยาบาลตำรวจพเนจรทันที สิ่งที่เราทำวันนี้กำลังพยุงไว้ซึ่งประเทศชาตินะ เพราะสิ่งที่เราทำมันคือการที่ให้กระบวนการยุติธรรมคงไว้ซึ่งความยุติธรรม มันเป็นการพดุงไว้ของเสาหลักของประเทศ มันใหญ่กว่าสิ่งที่จะมาอ้างว่า ห้องน้ำส่งกลิ่นเหม็น มันใหญ่กว่าที่จะมาอ้างว่าปลูกต้นไม้ข้างถนน เพราะเสาหลักของประเทศเรื่องกระบวนการยุติธรรมต้องพดุงไว้ซึ่งกระบวนการยุติธรรมมันใหญ่กว่านี้เยอะ มันใหญ่กว่าที่จะมาบอกว่าเหม็นบุหรี่ แล้วมึงไม่เหม็นแน่ไอ้คนโกงประเทศหรือไงวะ ระหว่างคนโกงประเทศกับเหม็นบุหรี่ที่สูบอยู่ตรงเนี้ย อันไหนมันทำลายประเทศชาติมากกว่ากันนะ คือต้องชั่งน้ำหนัก คุณอย่าไปเอากระพี้มาเป็นแก่นนะ พอเอากระพี้มาเป็นแก่นก็จะมาทำลายเจตนาของพวกเราไม่ได้ เรื่องเล็กๆน้อยๆเราให้ความร่วมมือหมด ไม่ใช่ไม่ให้ความร่วมมือ ถ้าพูดคุยกันภาษาคนรู้เรื่องเนี่ยก็พูดคุยกัน เว้นเสียแต่ว่าคุณพูดภาษาคนไม่รู้เรื่อง มาแต่ละทีปากเหมือนอมส้นตีนมาทุกทีเลยอะ ลองเอาส้นตีนออกจากปากดูก่อนไหมเพื่อจะคุยกันรู้เรื่อง คือบางทีอารมณ์ก็ขึ้นเหมือนกันนะพี่น้องครับ คือเรื่องเล็กๆน้อยๆนี่จับผิดเหลือเกิน จับผิดเล็กๆน้อยๆนี่ชอบเหลือเกิน บางทีมันก็ต้องด่ากันบ้างเพื่อเตือนสติ มันดูที่เจตนารมณ์ของพี่น้องหน่อยสิ ไอ้ที่เขามาเนี่ย เสียสละกันมาทั้งนั้น ข้าวก็ต้องทำมา เดินทางก็ต้องเสียสละเงินทองเดินทางกันมาเอง นอนก็ต้องนอนตากแดด ตากยุง เสียสละมานอนเนี่ย เจตนา